เนื้อหาในคลิปนี้มีการเปิดเผยเรื่องราวของ ousama ranking หรืออันดับพระราชาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบเอ็ดหากใครยังไม่ได้ดูก็ขอให้ไปดูตัวอนิเมะก่อนนะครับเพื่อจะได้เข้าใจและอินกับเนื้อหาในคลิปนี้มากยิ่งขึ้นเส้นทางของเจ้าชายน้อยหูหนวกไร้พลังที่มุ่งหน้าทำตามความฝันที่จะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แม้ผู้คนจะดูถูกเขาต่างๆนานาว่าเป็นเจ้าชายไร้พลังคนแบบนี้ไม่มีทางเป็นกษัตริย์ได้และเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนยำหนัง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับบอสจิเจ้าชายหูหนวกไร้พลังผู้ที่มีความฝันอยากจะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และคาเกะเพื่อนซี้ของบอสจิผู้ที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจน้องยามเมื่อน้องสิ้นหวังอยู่เสมอเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องคนยำหนังและเพื่อพวกคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว intro มา ousama ranking หรืออันดับพระราชาเป็นซีรีส์อนิเมะญี่ปุ่นที่สร้างจากมังงะในชื่อเดียวกันโดยผู้เขียนคืออาจารย์โซสุเกะโทโอกะตัวแอนิเมชันนั้นเข้าฉายตั้งแต่เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ วันที่อัดคลิปนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง มีแอนิเมชันรวมทั้งหมด สิบสอง ตอนซึ่งตัวอนิเมะก็ยังไม่จบหลังจากที่ผมดูอนิเมะจนถึงตอนล่าสุดก็อดไม่ได้ที่จะทำคลิปประวัติน้อง Bojji กับคาเกะเพราะพล็อตเรื่องที่ทำให้เราต้องเอาใจช่วย Bojji ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายบางฉากอาจทำให้ใครหลายๆคนถึงกับน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวส่วนฉากแอคชั่นก็ทำออกมาได้ตื่นเต้นไม่ใช่น้อยถ้าพูดถึงงานภาพและลายเส้นในอนิเมะบอกเลยว่างานดีเอาเรื่อง Bojji เจ้าชายหูหนวกไร้พลังน้องเป็นเด็กตัวเล็กแถมยังอ่อนแอสุดๆแม้แต่ดาบของเด็กน้องยังไม่สามารถกวัดแกว่งได้ลักษณะทั่วไปของ Bojji น้องมีผมสีดำสนิทดวงตาสีดำและแก้มสีแดงอมชมพูน้องมักจะสวมชุดสูทสีน้ำเงินถุงเท้าสีขาวรองเท้าสีดำและสวมมงกุฎเล็กๆบนหัว ด้วยความที่น้องมีปัญหาทางการได้ยินไม่สามารถพูดได้เหมือนคนปกติและไม่มีพลังในการต่อสู้คนรอบกายน้องมักจะดูถูกและบ่นพึมพำออกมาว่าน้องเป็นเจ้าชายไร้ค่าและไม่มีทางเป็นกษัตริย์ได้แต่แท้ที่จริงแล้วบอสจีนั้นเป็นคนฉลาดมีความเห็นอกเห็นใจ ตระหนักถึงความรู้สึกของคนรอบตัว และมักช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสุดความสามารถ ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่หนึ่งบอสจิได้ถูกคาเกะดักปล้น น้องก็ยอมให้เขาปล้นด้วยดี โดยการถอดเสื้อผ้าให้เขาไป แถมยังยอมให้คาเกะปล้นอยู่บ่อยๆ แต่น้องก็ต้องเดินตัวเปล่ากลับเข้าเมือง เมื่อชาวเมืองเห็นบอสจิเดินตัวเปลือยต่างก็พูดดูถูกต่างๆนานา บางก็ว่าน้องเป็นใบ้ เจ้าชายไร้ค่า คนแบบนี้ไม่มีทางเป็นกษัตริย์ได้ เพราะคิดว่าบอสจิไม่รู้เรื่อง รวมถึงฮีลิ่ง มเหสีของราชาโบสึผู้เป็นแม่เลี้ยงของน้อง ก็มักตำหนิถึงพฤติกรรมที่น้องทำ แต่ก็ไม่ได้ลงโทษอะไรน้อง ความจริงแล้วบอสจินั้นรู้เรื่องทั้งหมดที่ชาวเมืองหรือคนอื่นๆพูดถึงน้อง เพราะน้องนั้นสามารถฟังคำต่างๆจากการอ่านปากของคนเหล่านั้น นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องต้องเก็บความรู้สึกเจ็บปวดไว้คนเดียว เพราะน้องนั้นไม่ต้องการแสดงความอ่อนแอให้คนอื่นเห็น บอสจิจึงมักจะร้องไห้ออกมาในยามที่น้องอยู่คนเดียว เมื่อเรื่องราวที่บอสจิเดินตัวเปลือยเปล่าในเมืองถึงหูราชาบอสสึพ่อของบอสจิ ราชาบอสสึจึงคิดว่าน้องโดนรังแก จึงมอบให้โทมัส ปรมาจารย์ดาบที่แข็งแกร่งที่สุด ฝึกวิชาดาบให้น้องเพื่อป้องกันตัวเอง ในขณะที่บอสจิฝึกวิชาดาบกับโทมัส องค์ชายไตต้า น้องชายต่างมารดาของบอสจิก็เข้ามาท้าประลองกับโทมัส หลังจบการประลองบอสจิที่เห็นท่าทีของโทมัสที่มีความรู้สึกอยากฝึกวิชาให้ไตต้า น้องจึงวิ่งเข้ามาท้าประลองกับไตต้า ในการประลองนั้นบอสจิได้โชว์ฝีมือที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องตะลึงในการหลบทุกกระบวนท่าของไตต้าที่โจมตีใส่น้อง แถมยังสวนกลับเบาๆได้อีกด้วย โทมัสที่เห็นดังนั้นจึงเข้ามาหยุดการประลองเพราะเห็นว่าบอสจิเอาแต่หลบ ซึ่งการหลบไปหลบมาเป็นการต่อสู้ของพวกขี้ขลาดไร้ศักดิ์ศรีทำแบบนี้ไม่มีทางเป็นกษัตริย์ที่แข็งแกร่งได้ นั่นจึงทำให้บอสจิต้องสู้แบบไม่หลบหลีก แน่นอนว่าคนอ่อนแอแบบบอสจิโดนไตต้าซ้อมจนบาดเจ็บ อาบิสหนึ่งในสี่องครักษ์ของราชาที่เฝ้าดูเหตุการณ์ก็ทนไม่ไหวจึงต้องมาหยุดการประลองในครั้งนี้ ในคืนนั้นบอสจิที่บาดเจ็บเต็มตัวก็พยายามลุกออกมาจากเตียงเพื่อมาฝึกฝน พร้อมกับหลั่งน้ำตาในความอ่อนแอของตัวเอง แต่ก็ได้คาเกะที่แอบตามเข้ามาดูน้องในวัง มาพูดให้กำลังใจน้องและขอน้องเป็นเพื่อน บอสจิที่ไม่เคยมีเพื่อนหรือคนที่คอยให้กำลังใจก็รู้สึกซาบซึ้งจนร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ พอรุ่งเช้าราชาบอสสึก็สิ้นพระชนม์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซาดิโอจึงแจ้งว่าราชาบอสสึต้องการให้บอสจิเป็นราชาองค์ต่อไป เมื่อเขาพูดจบก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวสีแดงออกมาจากร่างราชาบอสสึมันชี้นิ้วมาที่บอสจิก่อนที่มันจะหายตัวไป ต่อมาฮีลิ่งได้เรียกสี่องครักษ์และคนที่รู้เรื่องนี้มาคุยกันว่าจะให้ไตต้าเป็นราชาโดยไม่สนคำสั่งสุดท้ายของราชาโบสึเมื่อบอสจิได้รู้เรื่องก็เสียใจมากน้องจึงออกตามหาคาเกะแต่ก็ไม่เจอน้องจึงไปขอความช่วยเหลือจากมิซึมตะงูยักษ์สามหัวที่น้องเคยช่วยชีวิตไว้แต่เจ้างูก็บอกไม่ได้ว่าคาเกะนั้นอยู่ที่ไหนหลังจากที่ไตต้าขึ้นครองราชย์เขาก็มีคำสั่งให้ฮีลิ่งแยกกับบอสจิเมื่อน้องรู้เช่นนั้นน้องจึงต้องการออกเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ฮิลลิ่งไม่อนุญาตให้น้องไปแถมยังสั่งให้ทหารเฝ้าไม่ให้น้องออกจากห้องบอสจิจึงตัดสินใจแอบหนีออกทางหน้าต่างแต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้น้องตกลงมาจากปราสาทฮิลลิ่งที่เห็นดังนั้นจึงรีบลงมาใช้พลังรักษาน้องจนหายดีซึ่งเธอเป็นคนที่แอบรักษาน้องในยามที่น้องบาดเจ็บอยู่เสมอสุดท้ายแล้วฮิลลิ่งก็อนุญาตยอมให้บอสจิออกเดินทางโดยมีโทมัสและฮาคุโระทหารที่อาสาต้องการติดตามเดินทางไปด้วยเมื่อทั้งสามคนมาถึงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งบอสจิก็คลาดสายตาจากโทมัสและฮาคุโระเพื่อไปเที่ยวเล่นในเมืองซึ่งฮาคุโระก็ออกตามหาจนเจอน้องนอนหลับที่น้ำพุแต่กระเป๋าน้องนั้นหายไปทั้งสองพยายามออกตามหาแต่ก็ไม่เจอเมื่อโทมัสรู้เรื่องก็ตำหนิน้องถึงพฤติกรรมนี้พอรุ่งเช้าทั้งสามคนก็ออกเดินทางต่อหลังจากออกจากเมืองได้ไม่ไกลบอสจิก็เจอกระเป๋าตัวเองอยู่ริมถนนซึ่งของในกระเป๋าก็ยังอยู่ครบไม่มีอะไรหายไปในขณะที่ทั้งสามคนเดินอยู่ในป่าบอสจินั้นก็เผลอตกลงไปในหลุมกับดักสัตว์ในหลุมนั้นมีชายประหลาดอาศัยอยู่ในถ้ำพอตกดึกชายคนนั้นก็พาบอสจิไปดูบางสิ่งบางอย่างที่มีความลึกลับมันคือกลุ่มก้อนสีดำที่ดูเหมือนมันมีชีวิตคอยสูบวิญญาณสัตว์ป่าที่ตายและปล่อยสัตว์ป่ากลับคืนสู่ธรรมชาติจากนั้นชายคนนั้นก็บอกให้บอสจิเต้นรำเพื่อบูชาเหตุการณ์นี้ไปพร้อมกับเขาเมื่อจบเหตุการณ์ชายประหลาดคนนั้นก็คิดจะเอาบอสจิเป็นเครื่องบูชายัญในครั้งต่อไปน้องจึงรีบวิ่งหนีเข้าป่าซึ่งก็เจอกับโทมัสและฮาคุโระพอดีในขณะที่บอสจิจะกินเนื้อย่างที่โทมัสเอาให้ก็มีใครบางคนปามีดมาขัดขวางโทมัสจึงคิดว่าเป็นฝีมือของพวกโจรป่าที่มาก่อกวนส่วนเนื้อที่ตกดินไปสุนัขจิ้งจอกที่อยู่แถวนั้นก็คาบไปกินแล้วพอรุ่งเช้าสุนัขจิ้งจอกที่กินเนื้อเข้าไปก็ตายกันทั้งครอบครัวฮาคุโระจึงสันนิษฐานว่าพวกมันตายเพราะมีดอาบยาพิษนั่นทำให้บอสจิเสียใจมากฮาคุโระจึงบอกให้น้องช่วยกันฝังศพพวกมันก่อนที่จะเดินทางไปต่อทั้งสามคนเดินมาถึงสถานที่ที่เรียกว่าถ้ำเมฟุที่มีปล่องไฟขนาดใหญ่ซึ่งมีฉายาว่าประตูนรกในคืนนั้นโทมัสพาบอสจิมาดูประตูนรกในขณะที่น้องมองดูด้านล่างโทมัสก็ผลักน้องให้ตกลงไปในปล่องไฟอย่างเลือดเย็นแต่บอสจิกลับรอดอย่างปาฏิหาริย์เพราะคาเกะแอบคอยตามช่วยเหลือน้องอยู่เสมอเมื่อทั้งสองได้เจอกันบอสจิก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ จากนั้นคาเกะก็พาบอสจิไปพบกับราชาอันดับสองเดรชาราชาแห่งยมโลก เพื่อขอให้เขานั้นฝึกวิชาการต่อสู้ให้กับบอสจิ ราชาเดรชาจึงต้องการทดสอบน้องโดยการให้ประลองกับหัวหน้าอัศวินแห่งยมโลก ถึงแม้บอสจิจะโจมตีได้อ่อนปวกเปียก แต่น้องนั้นสามารถหลบหลีกการโจมตีของหัวหน้าอัศวินได้ทั้งหมด แม้ว่าเขานั้นจะใช้กระบวนท่าที่เอาจริงแล้วก็ตาม เมื่อจบการประลองหัวหน้าอัศวินถึงกับชมบอสจิว่ามีความแข็งแกร่งสมกับเป็นลูกชายของราชาบอสสึ แต่ราชาเดชานั้นกลับไม่สอนวิชาให้บอสจิ เพราะคิดว่าน้องไม่มีพรสวรรค์ และไม่มีทางแข็งแกร่งขึ้นได้ คาเกะจึงเอาจดหมายที่นำติดตัวมาด้วยให้ราชาเดชาอ่าน พออ่านเสร็จมันทำให้ราชาเดชาไม่พอใจถึงกับไล่ทั้งสองออกจากเมืองไป ขณะที่ทั้งสองกำลังออกจากเมือง หัวหน้าอัศวินจึงบอกความจริงว่าคนที่จะฝึกให้บอสจินั้นคือเดสปาน้องชายของราชาเดชา บอสจิกับคาเกะจึงมุ่งหน้าไปหาเดสปาตามที่หัวหน้าอัศวินแนะนำ เมื่อทั้งสองมาเจอกับเดสปาเขาก็มีท่าทีเล่นตัวนิดหน่อย แต่ก็เป็นคาเกะที่ยอมยกของมีค่าที่มีในตัวทั้งหมดเอาให้เขาเพื่อเป็นค่าฝึกฝน เดสปาจึงใจอ่อนยอมฝึกวิชาให้น้อง และแล้วการฝึกฝนก็เริ่มต้นขึ้น โดยการที่เดสปาให้บอสจิกับคาเกะทำความสะอาดบ้าน เช้าวันหนึ่งบอสจิก็ได้โชว์ skill การทำอาหารเช้า ให้เดสปากับคาเกะลองทานดู ซึ่งหน้าตาของอาหารที่น้องทำดูไม่ค่อยจะน่ากินสักเท่าไหร่ แต่พอน้องได้กินกลับมีท่าทางอร่อยและมีความสุขมาก จนเดสปากับคาเกะถึงกับต้องลองทานดู พอทั้งสองได้กินเข้าไปเดสปาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าบอสจินั้นมีสายเลือดของเผ่าคนยักษ์ เขาจึงเริ่มสอนวิชาให้กับบอสจิ โดยการให้น้องนั้นเลือกอาวุธคู่กายก่อน เมื่อเลือกได้แล้วทั้งสองก็ฝึกฝนอยู่ในห้องลับโดยไม่ให้คาเกะเข้าไป ในทุกๆวันหลังจากการฝึกเสร็จสิ้น บอสจิมักมีอาการเหนื่อยล้าจนสลบ ซึ่งก็เป็นคาเกะที่เป็นคนพาน้องไปนอนและดูแลน้องอยู่เสมอ ในช่วงเช้าหลังจากที่บอสจิกับคาเกะทำความสะอาดบ้านเสร็จ บอสจิก็มักจะวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อไปฝึกฝนการหลบหลีกจากพวกนกอยู่เป็นประจำ หลายวันต่อมาคาเกะก็ได้ยินเสียงดังที่ออกมาจากห้องฝึกเขาจึงรีบวิ่งไปดู พอเดสป้าแง้มประตู คาเกะก็สังเกตเห็นบอสจิยืนอยู่ตรงหน้าหินขนาดใหญ่ที่แตกผ่าครึ่ง เดสป้าจึงบอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง ก่อนปิดประตูเพื่อไปฝึกให้บอสจิต่อ ในตอนนี้นั้นคาเกะรวมถึงคนดูอย่างเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่าบอสจิเด็กน้อยผู้อ่อนแอ ใช้อาวุธแบบไหนทำให้ก้อนหินขนาดใหญ่นั้นแตกได้ หลังจากนั้นไม่นานบอสจิก็จบหลักสูตรวิชาการต่อสู้ของเดสปาน้องจึงได้โชว์อาวุธที่น้องเลือกใช้นั่นก็คือ เรเปีย โดยอาวุธนี้มีต้นกำเนิดในประเทศสเปน เรียกว่าเอสปาดาโรเปราเป็นกระบี่ใบยาวผอมบาง ปลายแหลมคม ซึ่งได้รับความนิยมสูงในทวีปยุโรปช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบหก และคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ใช้ต่อสู้โดยการแทง จิ้ม อาจจะใช้ฟันได้ในบางโอกาสแต่ก็ไม่ค่อยสะดวกนัก เพราะใบดาบบางเกินไป ตัวใบดาบอาจมีความคมเพียงด้านเดียวหรือทั้งสองด้าน หรืออาจคมแค่ส่วนปลายเท่านั้น กรงดาบมักมีลวดลายสลับซับซ้อน เรเปียมีการพัฒนาให้แตกต่างกันหลายรูปแบบ ซึ่งดาบในยุคต่อๆมาก็ถูกพัฒนาให้สั้นลง ใบดาบมีความใหญ่มากกว่าเดิม เพื่อใช้ในการฟัน เพิ่มประสิทธิภาพทั้งรุกและรับได้ดียิ่งขึ้น อาวุธชนิดนี้นั้นเหมาะกับบอสจิเอามากๆ เพราะน้องไม่สามารถยกดาบทั่วไปที่มีน้ำหนักมากได้ และน้องนั้นมีทักษะการหลบหลีกที่อยู่ในระดับสูง จึงต้องใช้อาวุธที่มีน้ำหนักเบาเพื่อความคล่องตัวในการเคลื่อนไหว ตกค่ำเดสป้าได้พาบอสจิกับคาเกะไปเลี้ยงสังสรรค์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันได้กินอะไร ก็มีอันธพาลสามคนเข้ามาหาเรื่องเดสป้า จนในที่สุดก็เกิดการชกต่อยขึ้น ซึ่งเป็นซีนที่บอสจิได้โชว์ skill การต่อสู้ที่ฝึกมา น้องใช้เพียงแค่มือเปล่าก็สามารถล้มอันธพาลทั้งสามคนได้อย่างง่ายดายยิ่งน้องใช้อาวุธเพียงแค่การดวลดาบในครั้งเดียวบอสจิก็สามารถล้มหัวหน้าอันธพาลได้เลย โดยที่ศัตรูไม่มีบาดแผลอีกด้วย เดสป้าอธิบายว่าวิชาที่บอสจิใช้คือ การโจมตีไปยังจุดอ่อนบนร่างกายที่สามารถสร้างความเสียหายได้มาก หรือทำให้ศัตรูหมดสติ เช่นการโจมตีบริเวณคางที่จะสามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังสมองทำให้น็อกได้ ในระหว่างเดินทางกลับที่พักคาเกะก็ได้ถามเป้าหมายต่อไปของบอสจิว่าต่อจากนี้จะไปที่ไหน ซึ่งน้องก็อยากกลับไปที่เมือง แต่พอคิดไปคิดมาบอสจิก็นึกถึงเรื่องของโทมัสที่ผลักน้องตกประตูนรก รวมถึงพวกฮีลิ่งกับโฮโครอาจมีส่วนร่วมในการทำเรื่องนี้ นั่นจึงทำให้ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญในตัวบอสจิหายไป ซึ่งก็เป็นคาเกะที่พูดเตือนสติน้องให้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นอันแรงกล้ากลับมา บอสจิจึงทำร้ายตัวเองที่ไม่เชื่อใจฮีลิ่ง แม่ที่คอยอยู่ข้างๆและคอยช่วยเหลือเขาเสมอมา น้องจึงตัดสินใจจะเดินทางกลับเมือง พอรุ่งเช้าเหล่าอัศวินของเดสปาก็ได้มาแจ้งข่าวว่ามีใครบางคนปล่อยนักโทษที่พวกเขาคุมขังไว้ แล้วพาไปที่เมืองของบอสจิ น้องจึงขอเหล่าอัศวินติดตามไปที่เมืองด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของบอสจิใน ousama ranking ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบเอ็ด หลังจากที่เราฟังเรื่องราวของบอสจิกันมาแล้ว เรามาดูกันสิว่าคาเกะเพื่อนสนิทของบอสจิ เขาคือใครมีความสำคัญยังไงกับบอสจิ คาเกะเพื่อนสนิทของบอสจิเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือและคอยให้กำลังใจน้อง ยามที่น้องสิ้นหวังอยู่เสมอ แต่ก่อนที่คาเกะจะได้รู้จักกับบอสจิ เขามีอดีตที่แสนขมขื่นอยู่มากเช่นกัน ในตอนที่สองก็ได้เปิดเผยอดีตของคาเกะทำให้เรารู้ว่าคาเกะเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเงาตระกูลนักฆ่าต้องสาป ในตอนที่คาเกะยังเด็กสมาชิกในกลุ่มเงาถูกพวกมนุษย์ไล่ล่า ซึ่งคาเกะโชคดีรอดชีวิตมาได้ จากการที่แม่ของเขาเสียสละตัวเองเพื่อให้เขาหนีไป และได้เด็กหญิงสาวคอยช่วยด้วยอีกแรง แต่เขานั้นก็ต้องเห็นภาพที่พวกมนุษย์ลงมือสังหารแม่ตัวเองต่อหน้าต่อตา คาเกะน้อยที่รอดชีวิตมาได้ก็ใช้วิธีการขโมยข้าวของอย่างไม่เต็มใจนักเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด จนวันหนึ่งน้องก็ได้รู้จักกับชายคนหนึ่งที่เอาเศษอาหารมาให้ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณชายคนนั้น น้องจึงต้องทำตามคำสั่งชายคนนั้นโดยการไปขโมยเงินทองมาให้เขา ถึงแม้คาเกะน้อยจะต้องทำตัวเป็นโจร แต่น้องก็รักและซื่อสัตย์ต่อชายคนนั้นมาก จนวันหนึ่งชายคนนั้นได้เห็นประกาศจับสมาชิกกลุ่มเงา มันจึงพาพวกทหารมาจับคาเกะน้อย แต่น้องก็หนีรอดมาได้ ถึงแม้จะโดนหักหลังคาเกะก็กลับมาหาชายคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งมันก็ไล่น้องให้ออกไปอย่างไม่ใยดี จนวันหนึ่งชายคนนั้นมีเรื่องชกต่อยในบาร์จนถึงขั้นเสียชีวิต คาเกะก็ยังมาอยู่ใกล้ๆก่อนที่เขาจะสิ้นลมไป คาเกะน้อยผู้โดดเดี่ยวจึงเดินมาที่เมืองแห่งหนึ่ง และทำตัวเป็นขโมยเหมือนเดิม จนได้มาเจอกับเด็กชายร่างเล็กแถมยังพิการทางหู คาเกะจึงเข้าไปปล้นน้อง แต่เด็กชายคนนั้นไม่มีท่าทีกลัวเขาเลย แถมยังถอดเสื้อผ้าที่เป็นของมีค่าในตัวให้กับเขาด้วยดี คาเกะที่เห็นดังนั้นจึงบอกให้เด็กน้อยคนนั้นเอาของมีค่ามาให้เขาที่นี่ทุกวัน และนี่ก็คือการพบกันครั้งแรกของเพื่อนรักที่จะต้องร่วมเดินทางอันแสนยาวไกล วันต่อมาเด็กชายคนนั้นหรือก็คือบอสจิก็ใส่เสื้อผ้าหลายตัว และนำของมีค่าเล็กน้อยมาหาคาเกะ พอผ่านไปหลายวันก็ทำให้คาเกะสงสัยว่าบอสจินั้นเขาคือใครกันแน่จึงตามน้องเข้าไปในวัง และได้รู้ว่าบอสจิคือองค์ชายของอาณาจักรนี้ หลังจากที่รู้ความจริงเขาก็หาทางออกจากวัง แต่ก็ถูกบิลบิน ผู้ควบคุมงูหนึ่งในสี่องครักษ์ของราชาเจอตัวเข้า แต่คาเกะก็สามารถหนีรอดมาได้ ในการประลองระหว่างบอสจิกับองค์ชายไตต้า คาเกะก็ได้มาแอบเฝ้าดูอยู่ห่างๆ ในขณะที่บอสจิแพ้แล้วกำลังโดนซ้อมอยู่นั้น คาเกะก็เป็นคนที่ทนดูไม่ไหวจนต้องวิ่งออกมาห้าม แต่อบิสหนึ่งในสี่องครักษ์ของราชาก็ปาหอกมาห้ามไว้ก่อน ตกดึกบอสจิที่น้อยใจในพลังของตัวเองก็พยายามตื่นขึ้นมายกดาบ ถึงแม้ว่าตัวเองจะบาดเจ็บเต็มตัว คาเกะที่แอบตามมาก็เข้ามาชื่นชมน้อง และบอกว่าจะยืนอยู่ข้างๆน้องเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะคำพูดนี้ทำให้บอสจิรู้สึกสบายใจขึ้น ที่ยังมีคนเห็นค่าในตัวเขาอยู่ แต่ในคืนนั้นขณะที่คาเกะกำลังจะออกจากวัง ก็ถูกบิลบินจับตัวได้ คาเกะจึงอธิบายว่าเขาไม่ได้มาเพื่อสังหารใคร แต่ต้องการช่วยเหลือบอสจิต่างหาก บิลบินจึงสั่งให้คาเกะคอยแอบตามช่วยเหลือบอสจิอยู่ลับๆ เช่นในตอนที่สามบอสจิตกจากปราสาท คาเกะก็เป็นคนรับน้องไว้ก่อนที่จะตกถึงพื้น ในตอนที่สี่บอสจีถูกขโมยกระเป๋าก็เป็นคาเกะที่นำกระเป๋ามาให้ ในตอนเดียวกันขณะที่บอสจิตกลงไปในหลุมกับดักสัตว์ คาเกะก็เป็นคนปาหินทำให้น้องเห็นถ้ำของชายประหลาด รวมถึงในตอนที่บอสจิกำลังจะกินเนื้อย่างอาบยาพิษ ที่โทมัสเอาให้น้องกิน คาเกะก็เป็นคนปามีดใส่เนื้อขัดจังหวะไว้ และคาเกะยังเป็นคนช่วยไม่ให้บอสจิตกลงไปในปล่องไฟของประตูนรกอีกด้วย ในตอนที่ ห้า ที่ไปพบกับราชาเดชา คาเกะก็เป็นคนคอยเจรจา ขอให้ราชาเดชาฝึกวิชาให้บอสจิ รวมถึงในขณะที่บอสจิกำลังฝึกวิชากับเดสปา คาเกะก็เป็นคนคอยดูแลน้องหลังฝึกเสร็จในทุกๆวัน และนี่ก็คือเรื่องราวขององค์ชายบอสจิกับคาเกะ ซึ่งเรื่องที่เดสปาบอกว่าบอสจิมีสายเลือดของเผ่าคนยักษ์นั้นเป็นเรื่องจริง เพราะพ่อของบอสจิคือราชาโบสึและแม่คือชีน่าทั้งสองเป็นเผ่าคนยักษ์ ด้วยความที่ราชาโบสึทำสัญญากับปีศาจนั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้บอสจิตัวเล็กกว่าปกติ และยังไร้พลังอีกด้วย ส่วนคาเกะนั้นเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนคนสำคัญมากๆของบอสจิ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่คอยช่วยเหลือน้องอย่างจริงใจในทุกๆ ครั้ง แถมยังเป็นคนเดียวที่เข้าใจความรู้สึกที่บอสจิเก็บเอาไว้ในใจ เขามักจะคอยรับฟัง คอยให้กำลังใจ และแชร์ความรู้สึกไม่ดีของบอสจิทำให้น้องสบายใจอยู่เสมอ ส่วนรายละเอียดของตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นองค์ชายไตต้า องครักษ์ทั้งสี่ของราชา ราชาบอสสึหรือตัวละครอื่นๆ จะมาในคลิปหน้านะครับอ๋อก่อนจากกันอย่าให้เป็นวันนี้เป็นวันที่โชคดีเลย ขอให้เป็นวันที่โคตรโชคดีเลยดีกว่า และขอให้ทุกคนมีเพื่อนที่ดีเหมือนบอสจิกับคาเกะด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ